สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ดี้จะมาลองทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบ เอ่อ บอนไซมะพร้าวเนาะ อุปกรณ์ก็ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ จะลองทำดู เพราะเห็นกระแสเริ่มมา แต่ว่าในเมืองไทยยัง ยังไม่ค่อยนิยมเนาะ เออ นี่ ก็จะต้องมีลูกมะพร้าวเนาะ เป็นครั้งแรกนะ เราก็ เราก็กำลังจะฝึกทำอ่ะ นี่ อันนี้เห็นไหม อันนี้เริ่มทำไปละ ต้องรอดูว่าว่าจะยังไง ก็ ก็จะมีอย่างนี้นะคะ เห็นไหม มีน้ำ อันนี้เป็นถุงเท้าใหม่นะ เราซื้อมาเรากะว่าจะมาหุ้ม นี่ แล้วก็อย่างนี้ นี่ค่ะ เราก็ ปอกมะพร้าว เดี๋ยววันหลังจะ กำลังพยายามฝึกปอกมะพร้าวอยู่ เพราะว่าปอกไม่เป็น นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ พอเราปอกมะพร้าว เอ่อ เราก็ต้องหามะพร้าวอะค่ะ ที่ ที่มันงอก อืม หลายๆคนยังไม่รู้จักดี้เนาะ คือดี้อะทำงานประจำนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ เอ่อ บ้านแฟนอยู่ที่สามพราน แล้วก็บ้านแฟนก็จะเป็นสวนมะพร้าว เห็นปะ เออ เราก็เลย เฮ้ย อยากลองทำดูนะคะ ก็เลยเนี่ย ได้ ได้ลองทำแล้ว แต่เดี๋ยว ก็มาลองติดตามดูแล้วกันว่า ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ คือถ้าทำได้ต้นหนึ่งแล้วแบบ เฮ้ย มันโอเคอะ เราก็อยากจะเก็บไว้ เก็บไว้เองนั่นแหละ ประเด็น นี่ พอปอกมาแล้วอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาเก็บรายละเอียดเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวดี้ขอไป ปอกพวกนี้ก่อน จะพยายาม กำลังพยายาม พยายามปอกเองอยู่ นี่ สามลูกนี้ดี้ตั้งใจว่าดี้จะปอกเองนะ เออ อะไรที่เราไม่เคยทำ ก็ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจทำไมมันจะทำไม่ได้วะ เออ แล้วก็ เดี๋ยวรอดูค่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวดีต้องขัดตรงนี้ให้มันเรียบร้อยกว่านี้อีกนิดนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ โอเค แค่นี้ค่ะ มาค่ะ เห็นไหมนี่ ดีปอกเองนะ โคตรภูมิใจเลย เอ้เห็นไหมสี่ต้นนี้อาทิตยาปอกเองนะจ๊ะ อ่า นี่นะคะ ก็พอหลังจากที่เราปอกแล้วใช่ปะ เดี๋ยว ทั้งหมดสี่ลูกนะ นี่ทรงมันก็จะต่างกัน เห็นปะคะ นี่ ละใช่ไหม ทรงมันก็จะต่างกันนะนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง เห็นไหมคะ นี่ต้นนี้ก็โตแหละ เนาะ ก็ เดี๋ยวดีจะเก็บรายละเอียดแบบเก็บให้มันเรียบร้อยนิดนึง หากระดาษทรายมาขัดให้มันเงาเนาะ แล้วก็ตัดกิ่งตรงนี้ นี่ กิ่งตรงนี้เขาจะ ตัดกันออกนะคะ เพราะว่าจะได้ ยับยั้งการเติบโตของมันอะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ยิ่งถ้ามันมีมากเท่าไหร่ปุ๊บอะต้นมะพร้าวมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวดี้ขอเก็บรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวมา อัดใหม่ค่ะ อ่า มาค่ะ หลังจากที่เราได้เก็บรายละเอียด มันย้อนแสงเนาะ จะเห็นไหม นี่เห็นไหม เก็บรายละเอียดแล้วเนาะ คืออันเนี้ยมันเป็นลูกแรก ที่ดีปอก แล้วแบบปอกโดยการใช้มีดไง รากเลิกหายหมดเลยอ่ะ เออ ก็เลยต้องแก้โดยการเดี๋ยว เอาแช่น้ำเนาะ เอาแช่น้ำ นี่ก็จะนะคะ คือตรงเนี้ย จากที่ศึกษามาเขาเขาให้กรีดออกเนาะ เห็นปะ เห็นไหมอะ ไม่แน่ใจเห็นไหม ตรงเนี้ยคือ คือต้องกรีดออก เพื่อไม่ให้มะพร้าวสูงขึ้นนะคะ อันนี้เป็น หนึ่งต้นมีสองยอดเนาะ บังเอิญไปเจอมา เดี๋ยว เดี๋ยวดี้ต้องใช้มีดกรีดตรงเนี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ ดี้ใช้ถุงเท้าอ่ะ เนี่ยค่ะ หุ้ม หุ้มมันไว้ เพื่ออะไร เพื่อที่ เอ่อ กัน กะลามะพร้าวแตกด้วย แล้วก็ ให้มันช่วยเก็บความชื้นเนาะ นี่ หุ้มมาอย่างนี้เลย เห็นปะ หุ้มอย่างนี้ ชึบ นี่ หุ้มอย่างนี้ เนาะ หุ้มอย่างนี้ นี่ หุ้มอย่างนี้ค่ะ
เสร็จแล้วกราบอ่ะ เอาไปไว้ที่อื่นเลยนะหมาคาบ
รู้แล้ว อ่ะ นี่ หุ้มอย่างนี้ปุ๊บ อ่า นี่ เอามาแช่น้ำ นี่ มีแวะเดินผ่านกล้องฉัน นี่นี่ค่ะอย่างเงี้ย ก็แช่น้ำไว้อย่างเงี้ย นี่ เลี้ยงรากอะค่ะเพราะว่าอันนี้คือลูกแรกที่ดี ที่ดีเอ่อ ลองปอกแล้วบังเอิญว่าปอกผิดวิธี เราก็ต้องช่วยมันเนาะ โอเคอย่างนี้นะคะ ลองตั้งไป อันนี้คืออีกหนึ่งต้นนี่เห็นไหม ตามรถไปไหน อ่านี่ เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดี้ก็ต้องใช้คัตเตอร์คมๆอ่ะกรีด กรีดตรงนี้ ปะ เพื่อยับยั้ง ความสูงของมัน แล้วก็ตรงเนี้ยรากมันเริ่มสวยละ แต่ขออีกนิดนึงดี้อยากให้มันแบบ ให้มันหุ้มลูกอ่ะเนี่ยหุ้มลูกทางเนี้ย มันจะได้สวยๆเนาะแล้วเวลาเราไปตั้งกระถางก็จะแบบเนี้ย เออ ทรงทรงสวยอยู่นะโดยโดยส่วนตัวคิดว่าทรงสวยอยู่ ค่ะ ก็เดี๋ยวหุ้มถุงเท้าเหมือนเดิมหุ้มถุงเท้าไว้แล้วก็ แล้วก็ไปแช่น้ำไว้เหมือนลูกนั้นส่วนลูกนี้นี่ ลูกนี้ก็สวยเห็นปะนี่ ลูกนี้เห็นไหม เดี๋ยวก็จะเอาไปหุ้มหุ้มเหมือนกันค่ะหุ้มเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ถุงเท้าไว้ปุ๊บแล้วก็แช่น้ำความตั้งใจคืออยากอยากอยากจะให้รากมันเนี่ย เห็นไหม อยากให้รากมันเกาะ เกาะลงมาตามลูกเนี้ยพอเวลาเราปลูกปุ๊บ เราก็จะลงดินแค่นี้ แล้วตรงนี้เราก็จะโชว์กัน สตางค์ มันอยากออกอ่ะโอเคแค่นี้ค่ะ